สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านครับเร็วนี้นะครับบ้านเรานะครับจะมีเกมนินจาบนเว็บเปิดใหม่นะครับสำหรับเกม World of Ninja นะครับผมวันนี้นะครับผมเลยแอบเข้าไปเล่นที่เซิร์ฟเวอร์นอกนะครับมาดูบรรยากาศตัวเกมนะครับระบบต่างๆนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเบื้องต้นนะครับเราเข้ามาถึงปุ๊บนะครับเขาก็จะให้เลือกตัวละครหลักก่อนเลยนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นสามสายด้วยกันก็คือเกนจูสือนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นสายพวกเน้นใช้คาถานะครับ แบบไม่ว่าจะเป็นคาถาลวงตาคาถาฟื้นฟูอะไรก็แล้วแต่นะครับอีกสายหนึ่งครับสายนินจูสือนะครับก็จะ มีการโจมตีที่รุนแรงนะครับใช้อาวุธเป็นอาวุธระยะไกลนะครับส่วนสายสุดท้ายครับเป็นสายไทจูสือนะครับจะเป็นการโจมเน้นเน้นการโจมตีระยะประชิดนะครับผมอ่าถือว่าเก่งมากนะครับการโจมตีประชิดนะครับผม แต่ละสายก็สามารถเลือกเล่นได้สองเพศเลยนะครับผม มาเดี๋ยวผมจะลองสายไทจูสือนะครับเป็นวิชาหมัดมวยนะครับผม นี่นะครับมาถึงนะครับเข้าเกมมานะฮะนี่หน้าตา ประมาณนี้นะครับเริ่มต้นก็ตาม step นะครับเกมเว็บก็เริ่มกันที่การทำ quest ก่อนเลยครับผม นี่นะฮะซึ่ง quest แรกนี่ดูเหมือนจะให้ไปปราบเหล่าวาร้ายเอาเดี๋ยวเปิดเสียงก่อนนะครับนี่ โอ้มีรางวัลให้รับเยอะแยะเลยนะครับของขวัญนะครับผมอันนี้ก็ มีระบบ วี ไอ พี ครับผมและสิทธิประโยชน์นะครับนี่โอ้โหยิ่งเติมยิ่งเทพนะครับผมเกมนี้ นี่ฮะโอ้โหกองของขวัญนะครับเพียบเลยนะครับ รับกัน เนียนๆนะครับ มา มาเริ่มกันเลยนะครับนี่ฮะพอมาถึง quest แรกนะครับดูเหมือนว่าจะให้เราไปจัดการศัตรูครับนอกหมู่บ้านนะครับ นี่คือหน้าตาตอนการลง dungeon ปกติของเกมนี้นะครับผม นี่นะฮะฉากต่อสู้นะครับผม อืม quest แรกนี่ให้ปราบโจรนะครับ นี่ครับระบบต่อสู้ หมัดเดียวนะครับหมัดเดียวอยู่นะครับจบปุ๊บมาให้เลือกการ์ดนะครับรับ อี เอ็กซ์ พี หรือว่าเงินนะครับ อ่ายิ่งเรามี เอช พี เหลือเยอะนะครับเราก็จะยิ่งดาวเยอะนะครับแล้วก็ของจะดีตามนะครับผมนี่ อันนี้คือ เบื้องต้นนะครับ อ่า ทำ quest กันต่อครับง่ายนะครับเกมเว็บนะครับคลิกอย่างเดียวครับมันไปของมันเองนะครับมาอีกแล้วครับรางวัล นี่นะฮะระบบการต่อสู้เกมนี้นะครับมันก็จะเป็นแนว turn-based นะครับสลับ turn กันโจมตีนะครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับทุกตัวละครนะครับจะมีการโจมตีนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติหรือว่า skill นะครับเป็นแบบแนวตั้งนะครับผม นี่นะฮะ นี่ สลับกันนะครับ ก็แต่ละตัวละครนะครับก็จะมีค่า rage อยู่นะครับถ้าเกิดเต็มร้อยปุ๊บก็จะเป็นใช้ skill ออกมานะครับแล้วก็จะมี cutscene ก่อนใช้นิดนึงด้วยนะครับนี่ แรงจริงนะครับ ซารุโทบินะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ทีมหนึ่งนะครับ เราสามารถเลือกตัวละครลงสนามรบได้มากสุด ห้า ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม แถวก็คือแถวแรกนะครับ Vanguard นะครับ เป็นแถวของ Vanguard แปลเป็นไทยง่ายคือเป็นตัวแท้งนั่นเองนะครับ สายนี้แถวนี้นะครับ จะมีพลังโจมตีน้อยแต่ว่ามี เอช พี เยอะนะครับ ป้องกันแหลมนะครับ ส่วน Assaulter ก็คือเป็นตัว damage damage เยอะนะครับ support เมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะมีความเร็วสูงนะครับผม อ่า เราสามารถเลือกเนี่ยนะครับ สลับตัวละครกันได้ อิสระเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเล่นแผน หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หรือ หนึ่ง หนึ่ง สาม อะไรอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ซึ่งมันหลากหลายมากอยู่แล้วครับ การวางแผนเกมพวกนี้นะครับผม อืม แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขในการ ranking ของเรานะครับ ในการเลือกจำนวนตัวละครลงสนาม อันนี้เป็น วิธีการรับนินจานะครับ มาเข้าทีมนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นหน้าของระบบบาร์นะครับ อันนี้ก็เป็น นินจาคลับนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามีเลเวลถึงที่กำหนดนะครับ แล้วก็มีของที่เขาต้องการครบจำนวนแล้วเนี่ย เราสามารถกดรับนินจาได้ที่เมนูนี้เลยนะครับ ซึ่งนินจาที่รับมาแล้วนะครับ ยังสามารถอัปเกรดนะครับ ไปอีกขั้นหนึ่งได้ด้วยนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ สามารถอัปเกรดได้นะครับ ดูนะฮะ อย่างนารูโตะนี่ จะอื้อหือกลายร่างเป็นสัตว์หางเลยนะครับ แหลมมากครับ ทีนี้ครับเวลาเราต่อสู้กันมานะครับ เราก็จะได้แต้มแต้ม skill นะครับ มาอัพด้วยนะครับ ซึ่งมันจะมีทั้ง passive แล้วก็เป็น skill ที่เอาไว้ใช้งานในสนามต่อสู้ด้วยนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะมีหลากหลายมากมายเลยนะครับ เราต้องเลือกเปลี่ยนให้ตามเข้าตามสถานการณ์นะครับ มาดูระบบเสริมแกร่งนะครับ ตีบวกนะครับ นี่ บวกหนึ่งขึ้นสองนาทีนะครับ cooldown ยี่สิบ นาที แล้วก็มีระบบ อ่าสุ่ม orb นะครับ มีระบบโอนย้ายบวกนะครับผมขี้เกียจตีบวกของชิ้นใหม่ขึ้นมาก็โอนโอนของชิ้นเก่าไปนะครับ อันนี้ วี ไอ พี ศูนย์ได้หมดเลยนะครับ มีระบบสร้างของด้วยนะครับ นี่ตามหาวัตถุดิบมาสร้างของนะครับ และนอกจากนี้มีระบบเจาะรูหรือว่าใส่อัญมณีด้วยนะครับ ระบบเสริมแกร่งอื่นก็มีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ summon นะครับ นี่เป็นสัตว์อสูรนะครับ เลี้ยงมันนะครับ ให้มันให้มันให้ status เรานะครับ พอเก่งหน่อยนะครับ มาซัดกันนะครับ ในลาน arena นะครับ ไต่ ไต่ลานแจกรางวัลกันเป็นวันๆไป แล้วก็ เรื่องช่วงเลเวลยี่สิบเนี่ยมีแยกฝ่ายด้วยนะครับ นี่นี่มันเกมสงครามมันชัดนะครับ น่าสนใจมากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ยังไงก็เข้ามาลองกันดูกันได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท วอน ดอท เอ็น ดอท ที เอช นะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ